สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนบ่ายๆสายๆกับ4 โมงแล้วค่ะ แอดมัวแต่นั่นยุ่งมากเลยตอนเช้าไม่ลงฮานอยให้เนาะน่าจะทันฮานอยรอบพิเศษนะคะทุกคน ฮานอยวันนี้นะคะดีใจกับคนที่ได้รัฐบาลไทยออมสินแล้วก็ธกสด้วยนะคะ แนวทางของแอดเข้า ทุกตัวนะคะ แต่ว่าเข้าตัวกัน <laughs> เข้าตัวกันของแอดแอดไม่ได้จับ72ให้นะคะ แต่ในตาราง3ตัวนะคะ แอดคิดว่ามันออกแล้วก็เลยไม่จับให้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ ฮานอยวันนี้นะคะฮานอยวันนี้ ตัวเด่น 3 5 8 2 7 3 วิ่งรูด7กับ3นะคะจับวินในตาราง 2 5 5 2 2 7 7 2 8 3 3 8 5 7 7 5 7 8 8 7 5 8 8 5 3 5 5 3 3 2 2 3เลขเบิ้ลก็จะมี 3 3 7 7 8 8 นะคะ วันนี้แอนให้ฟัน7นะคะฟัน7ฟัน7ตัวนี้นะ ส่วน แมงวันก็ ตัวที่แอดไม่ได้จับมาวันนี้ก็จะมี28นะคะ2882เนาะตัวเดียวนะคะ ตัวเจาะก็จะมี2552 2772 8338 5775นะคะ โอเคค่ะไปแบบเร็วนะคะเดี๋ยวทุกคนจะแอดจะรีบลงนะคะไปไม่ทันนะ ไปแล้วจ้าโชคดีกันทุกคนนะคะ